เทไปเลย เคี่ยวหัวกะทินะครับ ให้มันพอแตกมันก่อน ไอพริกแกงเผ็ดทั้งหมดหนึ่งกิโลครึ่งครับ
ดูซิสะกิดข่าวหก จะเปิดการมองเห็นหรือเปล่า จะมีใครมาไหมเนี่ย ลองขึ้นไลฟ์ดูวันนี้ สวัสดีที่รักมีใครมาหรือเปล่าเอ่ยสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สกิดข่าวหกค่ะ สกิดข่าวหกสกิดข่าวเก้าก็คือคนคนเดียวกัน แต่สกิดข่าวหกกำลัง เก็บชั่วโมงนะคะ ทุกคนใครเข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ มีใครมาหรือยังเอ่ยฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล how are you today? You okay ไหม I am okay now. Where are you? Where are you now? อยู่ไหนกันเนาะ เพื่อนๆทุกคนอยู่ไหนกันเนาะ ดูในจอไม่มีกดไลค์เลย แต่มาดูในนี้มีหนึ่งไลค์เออ หนึ่งไลค์สิบดวงตา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามา ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆลูกๆหลานๆทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามา ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณเด้อ ไม่รู้ว่ามีใครมาหรือยังเราก็ไม่รู้หรอก สวัสดี สวัสดี อืม เอ๊ะทำไมไม่มีคนกดไลค์วะยังแปลกอยู่ บางทีก็เห็นบางทีก็ไม่เห็นเนาะ คุณนาทีก็ไลฟ์ขายกระเป๋า เอ๊ะขายรองเท้ากับเสื้อเหรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มีใครเข้ามาหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ เมตตาหนูด้วยนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณใครเข้ามาเอ่ยยังเอ่ย ยังไม่มีใครเข้ามาสักคน มีแต่ แม่น้อยอุดร <laughs> ตำจอกตำจอก ตำจอกตำจอก อากาศที่อุดรไม่หนาว อากาศร้อนต้องกินนะใส่น้ำแข็ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามา ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณแม่น้อยมองเห็นอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ขอโทษขออภัย ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณเข้ามาแล้วกดไลค์ด้วย ตอนนี้เก็บชั่วโมงของสกิดข่าวหกนะคะทุกคน นานๆ นานๆก็อาจจะขึ้น ทีละนิดทีละหน่อย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณ กันนี่ฮะเนาะ คนเราไม่รู้ว่า ก็ทำไปอย่างนั้นแหละ เปิดไปอย่างนั้นแหละ เออ ผ่านตอนไหนก็ตอนนั้น ตอนนี้เพิ่งได้เป็นผู้พันกับเขา อืม ก็เปิดมานานหลายเดือนแล้วล่ะ แต่มันก็ เราไม่มีเวลา ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลา ไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ ลงแต่คลิปช็อตแบบบ้าๆบอๆสไตล์ของแม่น้อยนั่นแหละ ก็ เหมือนเหมือนกันแหละ เหมือนสกิดข่าวเก้าแหละ ที่ไม่รู้ว่ามันผ่านมาได้ไงก็ยังงงอยู่เนาะ มันไม่มีคอนเทนต์อะไร ไม่มีอะไรดีๆ เหมือนคนอื่นเขาอะ เราก็ทำตามไปตามภาษา อันนี้เปิดสกิดข่าวหกไว้ก็คือ เราก็เผื่อไว้เนาะ เผื่อมันมีการผิดพลาดอะไรต่ออะไร เราก็ ยังมีช่องสำรองอย่างน้อยๆก็เออเอาไว้ให้มันผ่านไว้ ก็ยังไว้ยังเหมือนคนอื่นเขาเนาะ คนอื่นเขาบางคนมีสองสามช่อง แต่เราก็ทำนี่แหละสำรอง แต่ไม่รู้ว่ามันไหนมันจะผ่าน แค่ได้แค่ผู้พันเอง เออ ก็อีกยาวนานนะ อาจจะเป็นปีก็ได้ อันนี้เราเราก็ยังไม่รู้เนาะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ใครเข้ามาก็ ขอบคุณที่มาดูย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ก็ถ้าใครมีช่องมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวก็ จะไปดูย้อนหลังให้ทุกคนเนาะ วันนี้ที่อุดรร้อน เมื่อเช้าได้เปิดแอร์คิดดูเอา เมื่อคืนนี้ไม่ได้ห่มผ้าเลย มันร้อนแปลกหน้าหนาวอะไร หน้าหนาวทำไมมันร้อน ก็ยังงงอยู่ แม่น้อยก็งงอยู่เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สวัสดีนะคะ ถอดแว่นก็ไม่ได้แสบตามันมองไม่ค่อยเห็นน้ำตามันไหล ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ก็แล้วแต่มันจะผ่านตอนไหนก็ทำไปงั้นเนาะ อาจจะเป็นปีหน้าถึงจะผ่านก็ได้ คนเรามันแล้วแต่ ผ่านตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ อย่าไป คนเราอย่าไปซีเรียส อย่าไปคิดอะไรให้มันมาก อย่าไปรีบไปร้อน อืม อันไหนมันจะเป็นของเรามันก็เป็นเนาะ ไม่ ไม่เป็นไรหรอก อย่าไปคิดอะไรให้มันมาก ทำไปอย่างนี้แหละ ผ่านตอนไหนก็ตอนนั้นแหละเนาะ ขอบคุณนะคะ รู้สึกว่าจะมีอยู่ท่านเดียวที่เข้ามาเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์ด้วย ใครเข้ามาก็กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เก็บชั่วโมงค่ะ เก็บชั่วโมง ตอนนี้ขึ้นได้สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวแม่น้อยจะลองขึ้นไว้สักหนึ่งชั่วโมงว่าจะได้สักสิบไลค์หรือเปล่า <laughs> จะได้เพราะ จะได้ไหมเนี่ย ขอสักยี่สิบไลค์เนี่ยมันจะได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เนาะ เออ เอาลองดู เผื่อไว้ แต่ที่เขาเก็บชั่วโมงกันไม่น้อยก็เห็นเขาขึ้นไว้กลางคืนน่ะ เขาก็ขึ้นไว้ เขาก็จะนอน แต่เราไม่รู้จะไปทำวิธีไหน เราก็ทำไม่เป็นเนาะ จะเอาเพลงเอาอะไรมาใส่ จะเอาดนตรีอะไรที่มันไม่มีลิขสิทธิ์มาใส่เราก็ไม่กล้า เราก็ไม่รู้ว่าจะเอามาแบบไหน ถ้าเอาเพลงลิขสิทธิ์มา มันก็ไม่ได้ ถ้าผ่านไปแล้วมันก็ไม่โอเค ผ่านแล้วก็เหมือนกับไม่ผ่านเหมือนเดิม มันจะติดแดง เออ แต่เห็นเขาเอามากันก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาแบบไหนเนาะ บางคนก็จะเปลี่ยนเปิดเพลงหมอลำเปิดดนตรีใส่ เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมีลิขสิทธิ์ บางคนก็เอาผลหมากรากไม้ตั้งไว้ <laughs> เอาดอกไม้ตั้ง โชว์แล้วก็ตั้งไว้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ เออ มันก็ อย่าเอาไปนั้นเถอะเนาะ เดี๋ยวโทรศัพท์มันจะพัง เปิดไว้นานมันร้อนนะ โทรศัพท์มันร้อน จะทำให้เรา มัน มันพังได้ง่าย โทรศัพท์อ่ะ ผ่านตอนนั้นก็เอาตอนนั้นแหละ อย่าไปซีเรียสเลย คนเราเนาะ จะเอาอะไรกันนักกันหนา ใจเย็นๆ เขาบอก อืม อดเปรี้ยวไว้กินหวาน อืม ถึง ถึงเวลาผ่านก็ผ่านเราเองหรอก ไม่ยากหรอก แม่น้อยก็ทำไปอย่างนั้นแหละ ทำไป อันไหนผ่านก็เอา ไม่ผ่านก็เก็บไปเรื่อยๆ เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ มาอยู่ท่านเดียว มันไม่เปิดการมองเห็นแม่น้อยก็ยังงงอยู่ เอ๊ะ มันทำไมอ่ะ มันไม่ได้เปิดการมองเห็นให้เราเลย เออ งึดหลาย ปกติแม่น้อยก็เอาสะกิดข่าวหกไปติดตามคนอยู่นะ เราก็ไปหลายช่องอยู่นะ แต่มันไม่เปิดการมองเห็น แต่แม่น้อยไม่ได้ซีเรียสหรอกนะ แต่อันนี้ มัน มัน มันเกี่ยวกับอะไรเราก็ไม่รู้เนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครขึ้นไลฟ์เลย หาดู ไม่ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มีแต่หน้าที่ไลฟ์ขายอะไร ขายกระเป๋า ขายรองเท้า อะ มือสอง ขายเสื้อมือสอง แต่ตอนนี้ขายกระเป๋าอยู่ โอ้ย ขายรองเท้าอยู่ คู่หนึ่งก็เป็นพันกว่าบาทนะ เขาขายเดี๋ยว เออ แต่ของเขาของแท้นะเนี่ย โอ้ คู่นี้ใหม่เอี่ยมเลย อืม อืดท้องกินข้าวหลาย อิ่มหลายก็อืด คนเราอ่ะ หิว หิวก็ไม่ดี อิ่มก็ไม่ดีเนาะ ไม่รู้อะไรกันนักหนา
ไม่ต้องจ่ายค่าไฟฟ้าสักบาทตลอดชีวิต ถ้าคุณยังไม่ซื้อ จริง ๆ แล้วไม่มีราคาที่เหมาะสมกว่านี้อีกแล้ว นี่คือ
เอ๊ะวันนี้
คุณผู้ชมครับ เรื่องของน้องนัทณัฐวุฒิปงลังกา หรือผมจะเรียกว่าไอ้นัทเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ร่างน้องกลับสู่บ้านเกิดแล้ว
ครับ
ก็คือที่เชียงราย
ใช่
อืม
ถูกไหมครับแล้ววันนี้บรรยากาศเอาจริงเนี่ยคือเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยผมก็จะขึ้นไปวันเสาร์วันเสาร์เนี่ยผมจะขึ้นไปที่เชียงรายด้วย
ถูกต้องครับ
ส่งของไอซ์เนี่ยจะขึ้นไปวันศุกร์ถูกไหมไอซ์จะขึ้นไปวันศุกร์แล้วก็รอเสร็จงานเนี่ยไอซ์ก็จะกลับมาวันเสาร์เหมือนกันเนี่ยนะฮะเราก็จะไปส่งน้องของเราของไอซ์คือไปส่งพี่เอ่อของผมก็คือส่งไอ้นัทนั่นแหละคุณผู้ชมฮะในขอภาพบรรยากาศเชียงรายหน่อยสิวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ไปส่งพี่ครับ
คือกำลังจะบอกว่าวันนี้น่าสนใจก็คือว่าคือนี่งานเนี่ยถูกจัดขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยวบอกสักนิดนึงก็คือที่ไหนนะเผื่อ
ใช่ครับ ที่วัดริมกกครับ ที่
วัดริมกก
ใช่ ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ซึ่งออกมาจากตัวเมืองแค่นิดเดียวเองครับสิบกิโล
นี่ใน ในต้องเปิดเต็มๆหน่อยนี่ก็จะเป็นผลงานของนัทเขา
อืม ใช่ครับ
นี่ครับ
อืม
คือวันนี้ไม่ใช่หรอกคือเดี๋ยวนี้มีเรื่องหนึ่งที่ผมขอชี้แจงแล้วคงจะชี้แจงครั้งสุดท้ายแล้วแหละเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยคุณผู้ชมครับคือเราเนี่ยได้คุยกับครอบครัวเขามาโดยตลอดนะครับคุณพ่อคุณแม่กับญาติๆเขาเนี่ยมาโดยตลอดและผมคิดว่าคือถ้าไม่พูดและปล่อยให้บางเรื่องถูกพูดออกไป
ครับ อืม
โดยที่ ผมเชื่อว่าสื่อเขาก็ไม่รู้จะถามใครเพราะจะไปถามพ่อแม่ของน้องนัทก็คงไม่เหมาะเพราะตอนนี้สภาพจิตใจเขาแย่
อืม อืม อืม
แต่คุณพ่อคุณแม่ก็อนุญาตแล้วก็ให้ข้อมูลต่างๆและสิ่งที่พวกเราเห็นด้วยแล้วกันเนี่ยนะฮะ
อืม
เอาเป็นว่าเอาบรรยากาศ
อ่ะ เรื่องอะไรบ้าง
ของนัทสักนิดหนึ่งนี่วันนี้ เห็นบอกว่าที่เชียงรายวันนี้เองเนี่ยคืออย่างทางด้านของน้องชายคนเล็กของนัทเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเปิดเต็มๆก็ได้ครับเปิดเต็มๆสักนิดหนึ่งนี่
อืม
เดี๋ยววันเสาร์วันเสาร์เดี๋ยวขึ้นไปนะเออ
น้องชาย เดี๋ยวเจอกัน
นี่วันเสาร์เดี๋ยวเจอกันอ่ะแล้วไงต่อ
ก็วันนี้มีโอกาสก็คือคุยกับน้องชายครับ ก็คือน้องชายน้องอนุชาปงลังกา หรือว่าน้องก๊อฟเป็นน้องชายคนเล็กของพี่นัทนะครับ
ไหนเปิดภาพตอนนัทเขาทำข่าวหน่อยสิเอาขึ้นมาคู่กันหน่อยนี่ฮะ
อืม ตอนลงพื้นที่ต่างๆ จุดต่างๆ พี่นัทก็จะเป็นแบบสายลุย
เออเอาขึ้นมาหน่อย คือเอาจริงไม่ได้เคยถามนัทนะว่าเอ๊ะนัทมันชอบดอกไม้อะไร
อืม
อืม
แต่เห็นบอกว่าน่าจะเป็นสีขาวป่ะไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ไหมใช่
สีขาวนัทชอบสีขาวนี่ฮะ แล้วก็ล่าสุดเลยเนี่ยวันนี้น้องน้องเล่าว่ายังไงบ้าง
คือน้องบอกว่าอย่างนี้ก็คือว่าเขาพูดถึงความสามารถของพี่ พี่นัทเองเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่เก่ง ก็คือเก่งทุกรอบด้านเลย พี่ชายคนนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าถือว่าเป็นเหมือนลักษณะก็คือเป็นสิ่งที่น้องๆเขาเห็นเป็นไอดอลมาโดยตลอด วันนี้เขาบอกหลังจากการเสียชีวิตน้องชายบอกว่าถือว่าเป็นการเสียสิ่งที่รัก เสียคนที่รักคนที่สนิทคนหนึ่งและได้โตตามกันมาตั้งแต่เด็กๆ เห็นกันมาโดยตลอด พี่นัทเองเนี่ยจะเป็นคนที่ห่วงน้องชายคนนี้มากๆ ก็คือน้องก๊อฟหรือว่าน้องอนุชาเนี่ยฮะ เนื่องจากว่าก๊อฟเองก็ยอมรับว่าสมัยเด็กๆไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่บ้าง เกเรบ้าง เคยพลาดพลั้งในชีวิตบ้าง
อืม
จนกระทั่งตัววันนี้เสียพี่ชายไป น้องก็เลยสัญญาบอกว่าฝากบอกถึงพี่นะ ถ้าพี่สัมผัสได้พี่นัทจะเลิกทำตัวเกเร จะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน
อืม
อันนี้น่าจะเป็นแฟนคลับให้ป่ะภาพวาดใช่ป่ะอ๋อนี่
ใช่ครับ ก็มีทั้งภาพวาดภาพถ่ายภาพช่วงวันเกิดเนี่ยครับ
อืม
ที่แฟนคลับส่งมาให้ตั้งแต่แต่ละ
เออ
อืม
ปี นี่ น้องบอกว่าหลังจากนี้สัญญากับพี่ชายบอกว่าจะเลิกทำตัวเกเรตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแล้วนะ หลังจากนี้จะทำหน้าที่แทนพี่ชาย แต่วันนี้เสียใจมากๆที่พี่ชายไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ฟังเสียงน้องก๊อฟครับ
ประมาณยี่สิบพฤศจิกายนครับครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกัน เขาก็โทรถามว่าครั้งสุดท้าย ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ แล้วไอ้ที่ว่าไอ้เงินเงินที่ไปลงทุนได้ไปทำบ้างหรือยัง ผมก็บอกตอนนี้กำลังทำอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำเกี่ยวกับลำโพงแล้ว อ่าแล้วแกก็บอกอ้าวแล้วไปทำอะไรต่อเขาก็บอกผมก็บอกว่าตอนนี้ ผมทำเกี่ยวกับร้านกุญแจอยู่ พอร้านกุญแจพวกเปลี่ยนฐานรีโมทกุญแจพวกนี้ลูกค้าเขาเดินเขาหาเราตลอด คือเราคือเราแบบไม่ต้องไปแข่งกับใครอะไรยังไง คือเราแค่มีหน้าร้านลูกค้าก็เดินเข้ามาหาเรา เออให้ แต่นี่เถอะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเถอะจะเกเรเคยเกเรหลังจากนี้ก็จะตั้งใจทำงาน งานหาเงินเงินไปเจอครอบครัวต่อไปไอ้ก็ไม่ต้องห่วงอย่างแล้วไอ้ไม่ต้องยิ้มต้องเงยอย่างแล้ว
คือตอนนี้นัทเขามีพี่น้องสามคนถูกไหมครับเขามีพี่น้องสามคนแล้วเขาเนี่ยก็คือคนโต
ครับ ใช่ครับ อืม
เขาเป็นคนโตและนี่คือคนเล็กถูกไหมฮะขณะเดียวกันเนี่ยกลับมาตรงนี้หน่อยที่เราพูดถึงเขาเนี่ยเห็นบอกวันนี้ตอนที่ร่างของนัทเองเนี่ยได้กลับไปที่บ้านใช่ไหมตัวของน้องเองก็คือความเชื่อใช่ไหมก็บอกหลับให้สบาย
ครับ อืม ครับ
พี่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
อ่าไหนดูบรรยากาศตอนนั้นสักนิดหนึ่งเนี่ยนะแล้วเผื่อใครจะไปส่งนัทเนี่ยนะก็สามารถไปส่งได้ใช่ไหมที่เชียงรายวัดริมกกตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเป็นบ้านเกิดของนัทเขาไหนภาพที่น้องเขาจุดธูปไหนที่เขาบอกพี่ชายนี่ใช่ไหม
ใช่ วัด ครับ อืม ใช่ครับ
นี่ และเอาจริงพวงหรีดเนี่ยนะเยอะมาก
อืม
ที่แสดงความเสียใจขอบคุณทุกท่านมากนะครับหลายๆท่านเลยแล้วก็อย่างที่บอกที่นี่เราไม่มีหัวหน้าไม่มีลูกน้องแล้วก็ไม่โกรธหรอกคนที่แสดงความคิดความเห็นอันนี้จากใจเลยนะไม่โกรธเพราะเขาไม่มีวันรู้ว่าพวกเรา
ครับ
คบหาดูแลกันยังไงอย่างมากคือคุณก็คงคิดว่าคนทำงานกับคุณมันก็คือลูกพี่กับลูกน้องหัวหน้าแต่สำหรับผมก็คือไม่ใช่เพราะอย่างที่บอกที่นี่เกิดขึ้นมาทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาจากเราอยากจะทำเพราะเรารู้ว่ามันได้มาเจอกันมันได้มาคุยกันอย่างวันนี้ตอนที่น้องเนี่ยเขาได้บอกก็คือเขารู้สึกว่าวันนี้พี่เขาได้กลับบ้าน
อืม ครับ
เหลืออย่างหนึ่งก็คือหน้าที่ของน้องที่จะต้องสานต่อในการดูแลครอบครัวถูกไหมฮะ
อืม ครับ
เอาผมเล่าคร่าวๆแล้วกันนี่แล้วเปิดภาพบรรยากาศนี้เอาไว้ลืมบอกเรื่องหมอปลาเลยหมอปลาเนี่ยจริงเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็มานะ
อืม ครับ ใช่ครับ
ตอนที่อยู่ที่กรุงเทพ
ที่ใช่ วัดกล้วย
วัดกล้วยเออนนทบุรีใช่ไหมนนทบุรีวัดกล้วยแล้วหมอปลาแกก็มานี่ผมลืมบอกเลยเมื่อวานหมอปลาก็พูดอยากให้ฟังสักนิดนึงคือหมอปลากับนัทเนี่ยก็เป็นอีกคนนึงซึ่งเขารู้จักกัน
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
คือหมอปลาเนี่ยแกเป็นคนเฮฮาอยู่แล้ว
อืม
แล้วหมอปลาเองเนี่ยพอรู้เรื่องเห็นบอกหมอปลาก็ใจหาย
ใช่ครับ
เหมือนกับพวกเราอ่ะพวกเราก็ใจหายมันไม่มีใครตั้งตัวได้หรอกครับหมอปลาเล่าว่าไงบ้างนะ
อืม คือหมอปลาบอกจริงๆอ่ะรู้ข่าวเรื่องของพี่นัทเนี่ยมาจากทนายโนบิทนายโนบิโทรศัพท์มาบอกเฮ้ยรู้หรือเปล่าว่า
คุณกฤษดาโลหิตดี
ใช่ครับตอนนั้นเองเนี่ยพอทราบข่าวปุ๊บก็ยังตกใจยังว่าไปบอกเฮ้ยบ้าหรือเปล่ามันเกิดขึ้นจริงๆหรอสุดท้ายบอกว่าหลังจะวางสายไปก็เลยมีการเข้าไปดูว่าเออข่าวในโซเชียลตอนนั้นเริ่มมีการออกแล้วจนกระทั่งทราบว่าณัฐวุฒิปงลังกาเนี่ยได้จากพวกเราไปตอนนั้นเองเนี่ยเบื้องต้นบอกว่ามันกระทันหันมากๆจริงๆก่อนหน้าที่ณัฐจะเสียชีวิตเนี่ยเพิ่งได้คุยกับนัทเองมีโอกาสได้คุยกับเรื่องข่าวเรื่องนึงบอกว่ากำลังจะเปิดโปงเรื่องอะไรบางอย่างแต่ยังไม่ทันเอาเรื่องนี้เอามาเปิดโปง
อืม เปิดบรรยากาศเต็มๆหน่อย อืม คือเวลาทำข่าวนี่เล่าให้ฟังคือแหล่งข่าวเนี่ยเขาก็จะให้ข้อมูลเอาเปิดบรรยากาศเต็มๆเลยบรรยากาศเต็มๆเลยแหล่งข่าวก็จะให้ข้อมูลแล้วก็ที่สำคัญ
อืม อืม อืมจะบอก
เขาเขาจะบอกว่าเนี่ยเขาอยากจะคุยเรื่องนี้หรือเขามีข้อมูลเรื่องนี้นะเออคือประเด็นเนี่ยแต่เขาไม่ได้บังคับเรานะเพราะประเด็นก็คือเวลาให้แหล่งข่าวเนี่ยนัดเนี่ยเอาจริงผู้ชมฮะเขามีแหล่งข่าวเขาเยอะมาก
อืม อืม ครับ อืม
เยอะมากจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เวลานัดเองเนี่ยเขา แหล่งข่าวรักเขามากเนี่ยนี่ผมเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของการที่เขาจะไม่ทำให้แหล่งข่าวเสียหาย
อืม
แล้วเขาก็จะปกปิดเรื่องของแหล่งข่าวหมอปลาเนี่ยบางครั้งเราก็จะได้ข้อมูลจากหมอปลาในหลายเรื่องแต่หมอปลาอันนี้แหล่งข่าวคือเขาจะไม่เปิดหน้าหรอกถูกไหมเพราะบางเรื่องเนี่ยเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้
ครับ อืม
เขาก็ต้องการข้อมูลเราก็เอ้ยไปตามซอกแซกซอกแซกหา
อืม
นัดก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วผมบอกให้ฟังนะนัดเองเนี่ยคือมันเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย
อืม
สมมติไปอยู่กับแหล่งข่าวทุกคนเลยไอ้ก็เหมือนกันฮะนักข่าวผมทุกคนน่ะกินง่ายอยู่ง่ายหมดเขาก็จะไปคลุกคลีตีมงเวลาอยู่กับไปทำเรื่องกับหมอปลาก็คลุกคลีตีมงอยู่กับหมอปลาเพราะฉะนั้นหมอปลาเนี่ยก็เลยรักแล้วก็เอ็นดู
อืม ครับ ใช่ อืม
หมอปลาเล่าว่ายังไงอีกนะ
หมอปลา หมอปลาบอกยังไม่ทันเอาเรื่องนี้ออกมาเป็นข่าวเลย กำลังจะวางแผนว่า เอ๊ะ เราจะจัดการยังไงเราจะดำเนินการยังไง
อืม
เรื่องที่หมอปลาเองเนี่ยกำลังมีคนร้องเรียนเข้ามา เพิ่งคุยกับนัทได้ไม่นาน ปรากฏมารู้อีกทีหนึ่งคือนัทมาจากพวกเราไปแล้ว
นี่
เนี่ยครับ
อ่าก็ยังฝากได้นะยังฝากได้นะเออ
เขาบอก ครับ อืม
แต่ไม่ใช่ฝากเสร็จแล้วเวลาขึ้นศาลแล้วไม่รับผิดชอบนะเวลาขึ้นศาลต้องรับผิดชอบนะหมอปลานะ
ครับเขาบอกนัทปงเนี่ยเป็นคนดีนะ
ว่าไงนะ
ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตาม นัทปงเป็นคนที่ดีมากๆ ดีกับตน ดีกับครอบครัวของหมอปลามากๆ รู้สึกว่า เอ่อ อยากจะให้เรื่องนี้เป็นแค่ความฝัน อยากจะให้นัทปงเองเนี่ยยังคงมีชีวิตและทำผลงานดีๆต่อไป วันนี้ถ้านัทได้ยินได้เห็นหมอปลาได้มาทำบุญทำกุศลให้ ขอให้บุญกุศลทั้งหลายทั้งรวมถึงที่นัททำมาเนี่ยให้นัทได้ขึ้นสวรรค์ชั้นที่ดีที่สุดครับ
ฟังหน่อย
บางจาก Green Miles เติมพรีเมียม up level คุณเป็น Green Miles Premium อัพสิทธิพิเศษให้เป็น
ร่างทรงสนิทเป็นน้องที่น่ารักสำหรับผม อีกคนหนึ่งตั้งแต่น้องอยู่อมรินทร์ทีวีแล้วก็มาอยู่ช่องแปดเพราะช่วงที่ว่ามันมีหลายคดีเนี่ย ถ้าผมไม่มีข้อมูลหลักฐานนะแล้วถ้าน้องได้ลงพื้นที่เนี่ย น้องก็จะเอาข้อมูลเนี่ย มาบอกผมด้วยว่า อ่าหมอปลามันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ ซึ่งมีอะไรเนี่ย ก็จะเขาเรียกว่า มันจะถึงกันนะแล้วก่อนที่ว่าน้องจะไปเนี่ยก็ไม่คิดว่า มันมันเหมือนความฝันนะคือทนายโนบิโทรมาถามว่าพี่ปารู้ไหมว่านัท เสียชีวิต ผมก็บอกมึงบ้าไปโนบิ แล้วสักพักผมก็เลยไปเปิดโทรศัพท์ ดูข่าว มันเหมือน อยู่ในความฝันน่ะเพราะผมเพิ่งคุยกับนัทเนี่ยตอนที่ว่าจะให้นัทเนี่ยไปเปิดโปงร่างทรงที่ราชบุรี และที่สำคัญอ่ะยังไม่ได้เปิดแล้วนัทก็ด่วนจากไปซะก่อนอ่ะ ซึ่งใครจะว่ายังไงผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมอ่ะ นัทโปงผมเรียกเขาว่านัทโปงอ่ะ เขาดีกับครอบครัวผมมาก แม้กระทั่งเมียผมเอง ลูกสาวผมเองเนี่ยคือเขาดีกับผมมากอ่ะ ผมรู้สึกแบบ อยากให้มันเป็นความฝันนะ นะ เอ่ อสิ่งที่หมอปลาช่วยเหลือผู้คนมาเนี่ย ถ้านัทได้ยินได้เห็นเนี่ย หมอปลาให้บุญให้กุศลเนี่ย เพื่อให้นัทเนี่ย ไปอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นที่ดี และหมอปลาก็เชื่อว่า หนูต้องอยู่ในในในจุดนั้น แน่นอน เพราะตลอดระยะเวลาที่รู้จักหนูมาเนี่ย หนูคือคนดีมากมากหนูคือคนดีมากๆเอ่อไม่รู้จะตอบแทน หนูอย่างไร นะ แต่ก็ขอตอบแทนว่า ทุกสิ่งที่หมอปลาลงช่วยเหลือคนเนี่ยหนูก็รู้ว่าหมอปลาไม่เคยเอาตังค์ใคร หมอปลาจะอุทิศบุญตรงเนี้ย ให้หนูทุกครั้ง และหนูก็อยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่นานเดี๋ยวหมอปลาก็ตามไปนะแล้วเราคงจะได้เจอกันไวๆเนี้ยครับ
เอามาสร้างว่างซั่น
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเพราะนั้นนี่คือแหล่งข่าวอีกคนหนึ่งก็คือที่ที่หมอปลาก็รู้จักหมอปลาเป็นคนน่ารักคุณผู้ชมฮะคือใครจะว่าไงแกเนี่ยแต่ถ้าแกเห็นว่าใครเป็นเพื่อนแกแบบรักแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเลยนอกจากหมอปลาทนายเจมส์ทนายนิติธรแก้วโตเนี่ยผมเนี่ยเวลามีเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยผมจะบอกนัดตลอดว่านัดนัดโทรหาพี่เจมส์ให้พี่หน่อยดิพี่อยากรู้ว่าเรื่องนี้ต้องยังไงข้อกฎหมายเป็นไงหรือแม้แต่บางทีมีเรื่องส่วนตัวเรื่องคดีตัวเองก็ปรึกษาทนายเจมส์นะคุณผู้ชมฮะแล้วเอาจริงเนี่ยนะนัทเนี่ยอันนี้เล่าได้พอที่จะเล่าได้นัทเนี่ยเขาเพิ่งปรึกษาทนายเจมส์เมื่อเร็วๆนี้
ครับ ใช่ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
เรื่องของเขานะครับ
เออ
แล้วปรากฏว่าแต่ยังไม่ได้สื่อสารต่อกันเลย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยนัทเขาก็หลับไปแล้วคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าพอทนายเจมส์เองได้ทราบเรื่อง
อืม
ทนายเจมส์ก็ตกใจ
ใช่ครับ บอกตกใจมาก ๆ เพราะว่าเพิ่งคุยกันเองตอนช่วงน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ย ทนายเจมส์บอกว่า ทนายเจมส์ก็มีข้อมูลว่า เออ มีบ้านพักคนชรานะที่เขาถูกน้ำท่วม ก็ประสานกับทางพี่นัทมา บอกว่าพี่นัทพอจะประสานในพื้นที่ได้ไหม
ทนายเจมส์แกเป็นคนสายบุญแกชอบช่วยเหลือคนคุณผู้ชมฮะแล้วทนายเจมส์อันนี้ถ้าจากผมนะผมว่าก็จะมีพี่เกิดผลคนหนึ่งทนายเจมส์คนหนึ่งที่ผมมักจะพูดว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นที่พึ่งได้
อืม ครับ อืม
ต้องใช้คำนี้แล้วกันไม่ใช่อะไรคนอื่นไม่ดีนะเดี๋ยวมาโกรธกันเนี่ยนะแต่สำหรับผมอาจจะรู้จักสองท่านเนี้ยรู้จักกันนะผมเอ้ยเขาเป็นคนพึ่งได้ทั้งทนายเกิดผลกับทนายเจมส์
อืม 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 ครับ
เห็นบอกว่าทนายเจมส์แกเป็นสายบุญแกชอบทำบุญแกก็เลยเหมือนกับน่าจะฝากเรื่องราวมาอยากให้นัทไปช่วย
ใช่ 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 บอกอยากให้พี่นัทเนี่ยช่วยประสานให้หน่อย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกพี่นัทก็มีการประสานลงพื้นที่ไปช่วยเหลือทันทีเลย
เออ ความดีนัทมีเรื่องหนึ่งอันนี้ผมลืมเล่าซึ่งพี่เจมส์เนี่ยแกเจอผมที่ไรหรือเจอนัทแกจะขอบคุณมากๆเลยมันมีเรื่องคดีหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วผมเริ่มลืมๆแล้วเรื่องนักศึกษาที่ถูกจับถูกตำรวจจับเรื่องเกี่ยวกับขายยา
อืม อืม อืม
แล้วพี่เจมส์เนี่ยแกได้เรื่องนี้มาแล้วแกก็มานั่งปรึกษารู้สึกตอนนี้คุยกับนัทนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ไปสาวสาวไปสาวมาปรากฏว่านักศึกษาคนนี้ไม่ได้ขายยาแต่โดนยัดแล้วก็ไปเจอหลักฐานจนกระทั่งถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเป็นคดีนี้นะ
อืม
ครอบครัวเขารอดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่ไปหาหลักฐานไม่อย่างนั้นเนี่ยคือเขาหมดอนาคตแล้วนายเจมส์บอกคดีนี้มันแปลกจริงๆเพราะรู้สึกว่าเหมือนเด็กโดนกลั่นแกล้ง
อืม
นัดนั่นแหละไปทำคุณผู้ชมฮะเพราะนั้นมันมีหลายเรื่องที่การทำข่าวมันก็เป็นกุศลนะมันเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
ไม่มีใครมาลงไลฟ์ซะ สะกิดข่าวหก
ต่อสิพี่ลืมเลยพี่นึกขึ้นได้พี่ก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าก็คือนอกจากความ